ต่อมาส่วนที่สองตรงนี้จะเป็นส่วนที่เกี่ยวข้องกับสารละลายอิเล็กโทรไลต์ซึ่งสารละลายอิเล็กโทรไลต์ตรงนี้นะครับ เขาจะพูดถึงสิ่งที่ว่า เวลาเราใส่ตัวทำละลายลงไป ตัวทำละลายถ้ามันเจอกับตัวถูกละลายที่สามารถ แตกตัวได้ จำนวนไอออนที่มันเกิดขึ้น เวลามันเป็นสารละลายมันก็จะมีจำนวนไอออนหรืออนุภาคมากขึ้นอ่ะถ้านึกภาพไม่ออก เดี๋ยวไปดูในตรงนี้นะครับ ผมจะวาดรูปไว้แบบนี้นะ คือในนี้คุณก็รู้ว่าอันนี้คือตัว ทำละลาย ส่วนสิ่งที่ใส่ลงมาคือตัวถูกละลาย อ่ะ พอคุณใส่ตัวถูกละลายลงไปนะครับเกิดสารละลายขึ้นมาเนี่ย ทีนี้ไอ้กรณีที่เป็นอิเล็กโทรไลต์เนี่ยตัวถูกละลายมันสามารถแตกตัวได้แตกตัวได้ในลักษณะที่ว่ามันจะต้องขึ้นอยู่กับลักษณะของมันว่ามันเป็น อิเล็กโทรไลต์อ่อนหรือแก่เดี๋ยวเราจะพูดกัน ในหน้าถัดไป นะครับว่า มันจะเป็นอย่างไรทีนี้ให้ดู ไอเดียก่อนนะครับไอเดียในสไลด์หน้านี้จะพูดถึงจุดเดือดที่สูงขึ้นและจุดเยือกแข็งที่ลดต่ำลง โดยเราจะมีตัวอ้างอิงคือสารละลายบริสุทธิ์คือตัวนี้ นะครับก็คือเป็นตัว ทำละลาย บริสุทธิ์ ในที่นี้ก็คือน้ำนะครับเอาน้ำมาเป็นตัวอ้างอิง เราจะเห็นว่าที่ จุดเดือดนะครับน้ำจะมี จุดเดือดคือหนึ่งร้อยองศาเซลเซียสอันนี้เป็นสิ่งที่เรารู้นะครับเวลาเราไปเจอโจทย์หรือเจออะไรบางอย่างเนี่ย บางครั้งเขาจะไม่บอกว่าตัวทำละลายเป็นอะไร แต่เราก็ควรจะรู้เลยว่า โดยส่วนใหญ่เขาจะใช้น้ำกันนะครับนอกจากโจทย์ที่มันพิเศษจริงๆเขาจะบอกชื่อของ ตัวทำละลายมาให้ อ่ะจุดเดือดของน้ำคือหนึ่งร้อยใช่ไหมครับจุดเยือกแข็งคือศูนย์องศาเซลเซียส โอเคนะทีนี้นะครับ ไอ้สองกรณีที่คุณเห็นอยู่ด้านบนตรงนี้นะครับ จะแบ่งตัวถูกละลายออกเป็นสองรูปแบบในกรณีที่ผมกำลังพูดอยู่ตรงนี้กลูโคสกลูโคสจะเป็นสารอินทรีย์ที่ไม่แตกตัวถูกไหมนะครับ ไม่แตกตัวดังนั้นมันคือสารละลาย non electrolyte เราก็จะเห็นว่า ถ้าสารละลายไอตัวเนี้ยกลูโคสที่อยู่ในน้ำเนี่ย เห็นมีคำว่าน้ำอยู่นะครับจุดเดือดมันสูงขึ้นมาเป็น หนึ่งร้อยจุดห้า องศาเซลเซียส ขณะที่จุดเยือกแข็งลดต่ำลงไปเป็นลบ หนึ่งจุดเก้า องศาเซลเซียส ทีนี้ พอเราดูกรณีที่เป็นโซเดียมคลอไรด์โซเดียมคลอไรด์เนี่ยมันเป็นสารประกอบไอออนิกซึ่งเรารู้อยู่แล้วนะครับ มันประกอบไปด้วยไอออนสองชนิดก็คือไอออนบวกกับไอออนลบ ทีนี้เวลามันเกิดเป็นสารละลายเนี่ยตัวโซเดียมคลอไรด์เนี่ยมันจะ แยกออกมาเป็นโซเดียมไอออนกับคลอไรด์ไอออนนะครับมันจะส่งผลที่ว่าจำนวนไอออน ในน้ำเนี่ยมันมีการเปลี่ยนไปเมื่อเทียบกับเริ่มต้น ตอนเริ่มต้นเนี่ยเรามี โซเดียมคลอไรด์อยู่ในลักษณะที่เป็นผลึกของแข็งก็ได้เกลือ พอมันลงไปในตัวทำละลายมันเปลี่ยนเป็น Na บวก กับ Cl ลบ นะครับ สองตัวนี้สิ่งที่เราเห็นก็คืออะไรเริ่มแรกเนี่ยตรงนี้นับเป็นอะไรครับเป็นหนึ่งโมเลกุล ถูกไหมอันนี้คือหนึ่งโมเลกุลของโซเดียมคลอไรด์ ส่วนตรงนี้ ที่คุณเห็นอันนี้คือหนึ่งไอออน แล้วก็หนึ่งไอออน ดังนั้นเวลามันเกิดสารละลายปุ๊บ จำนวน ที่มันจะเกิดขึ้นก็คือมีสองไอออน มันมีการเปลี่ยนแปลงจากหนึ่งโมเลกุลไปเป็นสองไอออนดังนั้นมันจะส่งผลต่อ การเปลี่ยนแปลงสภาพ สมบัติคอลลิเกทีฟ จุดเดือดก็จะเพิ่มขึ้นถ้าคุณดูตรงนี้นะครับ ตรงนี้เราจะเห็นว่ามันขึ้นมาเป็น หนึ่งร้อยหนึ่ง องศาเซลเซียส สิ่งที่คุณสังเกตคุณเห็นอะไรไหม ตรงนี้เพิ่มขึ้นมา ศูนย์จุดห้า ใช่ไหม ตรงนี้เพิ่มขึ้นมา หนึ่งจุดศูนย์ มันเพิ่มขึ้นมากี่เท่าอันนี้สองเท่า ถ้าเทียบกับอันนี้ หมายความว่าเราสามารถเทียบจำนวนไอออนที่มีอยู่ในสารละลายได้นะครับในกลูโคสที่อยู่ใน น้ำเนี่ยมันมีอยู่ เริ่มแรกถ้าเริ่มแรกมีหนึ่งโมเลกุล พอลงไปในสารละลายมันไม่แตกตัวมันก็มีหนึ่งโมเลกุล พอมันมีหนึ่งโมเลกุลเราจะเห็นว่า ค่ามันเพิ่มขึ้นมา ศูนย์จุดห้า องศาเซลเซียสแต่พอมันเป็นสารละลายอิเล็กโทรไลต์ ที่มันแตกตัวได้เนี่ยมันเพิ่มขึ้นมาเป็นสองไอออนหรือสองอนุภาค มันเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่าดังนั้น ถ้าสารของเราสามารถแตกตัวได้ ค่า ที่เป็น พวกสมบัติคอลลิเกทีฟก็จะเพิ่มขึ้น ด้วยนะครับอันนี้เห็นชัดเจนเลย เพิ่มจากอันนี้ถ้าเทียบกันเป็นสองเท่า นะครับในทำนองเดียวกันจุดเยือกแข็งก็เหมือนกันจุดเยือกแข็งก็จะลดลงนะครับจากกลูโคสลบ หนึ่งจุดเก้า อันนี้ไปเป็นลบ สามจุดเจ็ด จริงๆมันมีข้างหลังด้วยแหละก็ประมาณใกล้ๆกับ สามจุดแปด นะก็ลดลงไปเกือบสองเท่าถ้าเทียบกับตัวนี้ โอเคใช่ไหมดังนั้นสิ่งที่เราจะต้องรู้ก็คือ เวลาที่เราเอาสูตรสมบัติคอลลิเกทีฟมาใช้ในกรณีที่เป็นสารละลายอิเล็กโทรไลต์นะครับ มันจะขึ้นอยู่กับว่าการแตกตัวนั้นมันให้จำนวนไอออน มามากน้อยแค่ไหนนะครับ อย่างนี้เพิ่มมา เป็นสองไอออนก็จะเทียบได้กับเป็นสองเท่าของ สารละลายนอนอิเล็กโทรไลต์ ที่มี แค่หนึ่ง นะครับอ่ะโอเค ดังนั้น ตรงนี้ผมก็อธิบายไปหน้าเมื่อกี้แล้วนะครับ อันนี้คุณก็ไปอ่านเองนะ สมการที่เราจะพูดนะครับ ที่มันเกี่ยวข้องกับสมบัติคอลลิเกทีฟเนี่ย ที่มันจะมีการปรับปรุงเนี่ย มันจะมีอยู่สามสมการนะครับ โดยที่ไอ้สมบัติอันแรกที่เป็น delta P เนี่ย ที่ลดต่ำลงเนี่ย เราจะรู้อยู่แล้วว่ายังไงมันก็ลดต่ำลง แต่เขาจะไม่ค่อยเอามายุ่งเกี่ยวกับ ในกรณีที่เรากำลังพูดถึงสารละลายอิเล็กโทรไลต์นะครับ มันจะไม่มีสูตรตายตัวตรงนี้ แต่เรารู้ว่ามันจะลดลงนะครับ สมการที่เกี่ยวข้องกับสมบัติคอลลิเกทีฟ สำหรับสารละลายอิเล็กโทรไลต์จะ นำมาปรับปรุงเพียงสามสมการ ตามนี้ก็คือจะมีจุดเดือดที่สูงขึ้น จุดเยือกแข็งที่ลดต่ำลง แล้วก็ความดันออสโมติก ในสามส่วนตรงนี้นะครับ สิ่งที่เขาปรับปรุงขึ้นมาคือจะมีพารามิเตอร์หนึ่งเพิ่มเข้าไปคือตัวนี้ ตัว I นะครับ ตัว I ตัวนี้จะเป็นสมบัติที่ขึ้นอยู่กับการแตกตัว นะครับของตัวถูกละลาย I คือ Van Hove Factor หรือ I Factor อ่ะคุณจำชื่อว่าเป็น I Factor ก็ได้ เขาจะใช้คำนี้บ่อยกว่านะครับ ดังนั้น เราก็จะเห็นว่าเมื่อกี้นี้ตอนที่ เราเปรียบเทียบในส่วนที่เป็นของกลูโคส ใช่ไหมในในหน้าเมื่อกี้นี้กลูโคส กับโซเดียมไฮดรอกไซด์ โซเดียมคลอไรด์นะครับเรามีกลูโคส แล้วก็โซเดียม คลอไรด์นะครับกลูโคส ไม่แตกตัว แต่ตัวโซเดียมคลอไรด์แตกตัวนะครับเราเห็นค่าที่มันแตกต่างกันเราจะได้ว่า ตรงนี้แหละเป็นสิ่งที่เราสามารถนำมาพิจารณาว่าไอ้สอง อย่างนี้มันแตกต่างกันอย่างไรนะครับเรามองดีๆสิ ถ้าตรงนี้ไม่แตกตัวเนี่ย นะครับ เราเรียนมาแล้วใช่ไหมค่า I มันคือค่าอะไรเอ่ย ค่า I จะมีค่าเท่ากับหนึ่งถูกไหมในกรณีที่ มันไม่เกิดการแตกตัวนะครับเพราะถ้าคุณแทนหนึ่งเข้าไปตรงนี้ มันก็จะเป็น delta ที บี เท่ากับ เค บี คูณ M อันนี้ก็เหมือนกันนะครับสูตรมันจะเหมือนในหัวข้อของตอนที่หนึ่งที่เราพูดจบไปเรียบร้อยแล้ว แต่ถ้าเป็นกรณีที่มันแตกตัวค่า I จะมีค่า เราจะรู้ได้ทันทีเลยว่าค่า I นะครับมันจะต้องมากกว่าหนึ่งแล้ว ถ้ามีการแตกตัว โอเคนะตรงนี้เป็นข้อมูลที่สำคัญนะครับและทีนี้ว่า ไอ้ค่า I เนี่ยมันมากกว่าหนึ่งเนี่ยมันควรจะมีค่าอย่างไรเดี๋ยวเราไปพิจารณาการแตกตัวอีกทีหนึ่งนะครับว่าการแตกตัวมันแตกตัวได้กี่รูปแบบ อ่ะโอเค ทีนี้ค่า I นะครับโดยนิยามของมันเนี่ยเขาจะพิจารณาจำนวนอนุภาคจริงหลังการแตกตัว เทียบกับจำนวนอนุภาคของตัวถูกละลายก่อนแตกตัวดังนั้นเอาตัวอย่างข้างบนมาเลยกลูโคส กลูโคสเนี่ย เริ่มแรกเป็นโมเลกุลใช่ไหมสมมุติ เป็น หนึ่งโมเลกุลอ่ะผมเขียนเลขหนึ่งไว้แบบนี้ พอใส่ลงไปในสารละลายมันก็ยังเป็นกลูโคส หนึ่งโมเลกุล ถูกไหมครับดังนั้นค่า I ของเราจะหาได้จากค่าที่อยู่ตรงนี้ นะครับมันก็คืออะไรมันก็คือหนึ่ง หารด้วยเริ่มต้น หนึ่ง เพราะฉะนั้นค่า I เท่ากับหนึ่ง แต่ถ้าเป็นโซเดียมคลอไรด์ NaCl อันนี้นับเป็น หนึ่งถูกไหม เขียนด้วยคนละสีนะครับ NaCl เรานับเป็นหนึ่งพอแตกตัวปุ๊บคุณจะมี Na บวก บวกกับ Cl ลบ ตรงนี้นับเป็นหนึ่งตรงนี้นับเป็นหนึ่ง นะครับรวมกันเท่ากับสองเพราะฉะนั้น I เท่ากับสอง หารด้วยหนึ่ง มีค่าเท่ากับสอง ซึ่งอันเนี้ยสิ่งที่ผมกำลังอธิบายให้คุณฟังอยู่มันเป็นส่วนที่เกี่ยวข้องกับเฉพาะที่เป็นทฤษฎีนะแต่เดี๋ยวค่า I factor เนี่ยมันจะมีปัจจัยอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยทำให้ค่าที่ได้ นะครับในความเป็นจริงแล้ว มันอาจจะไม่ถึงสองนะครับในกรณีที่เป็นโซเดียมคลอไรด์ นะครับอาจจะเป็นสารอื่นๆด้วยเดี๋ยวค่อยว่ากัน อ่ะเราลองมาดู ลักษณะของ การคำนวณ I factor ของสารละลายอิเล็กโทรไลต์นะครับ